สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่พีกกอกนะคะ ชื่อไหม ซาลาเปา โอ้รถตลาดประดำมาแต่เช้าเลย ป้าเอาซาลาเปาและขนมจีบ โอ้โห รถตลาดป้าดำ ได้แล้ว ส่งรถตลาดต่อ เจอยายอีกแล้ว โอ้หวัดดียายเจอยายอีกแล้ว ซื้อเบอร์มานี้ ซื้อมาเหรอ
เบิ่งมาไม้มาโตะมาได้
โอ้มาไหมมาโต๊ะโอ้ได้ <laughs> ยายมาอีกแล้วบอย
มากันเห็นยาย
ซื้ออะไรลูกสตรอเบอรี่ ไปดูยายจะซื้อองุ่นไปกินกับข้าวอีกบ้างมั้งเนี่ย มีมะม่วงสุกนะยาย นี่รถประดำนะมีมะม่วงสุกด้วยนะ
ยายไม่จะชอบองุ่น
โอ้แกไม่ชอบมะม่วงแกมาไปเบิ่งมะไม้มาเตาะหัวสัน อ่ะรอดูแกจะเอาอะไรวันนี้จะเอาลำไยหรือจะเอาอะไร <laughs> แกจะมาทุกวันพุธเลยนะคะที่มีตลาดนัด <laughs>
เอาลูกหลานเลย
เมื่อ เราบอกเอ้ยพัด ไม่ได้มาบอกมันนี้ประยุน
จักไม่ทันเห็น
บอก
แน่
เมื่อโอ้เมื่อแล้วจบพ่อค้าจนจื้อได้เมื่อแล้ววสัน โอ้แกจนจำได้นะคะประจำสองยาย พ่อซื้ออะไรไหม กับข้าวแล้วลุงหนูจะเอาอะไร
หมดแล้วละมันจะ
ไปเบิ่ง
รอนะ มันจะแซ่บ
เออไปเบิ่งไป
แซ่บ
โอเค
หวาน
แซ่บกินกะเพรา
โอ้อาละมุดกินกับข้าวบ่มื้อนี้
กินกะเพรา
เออเห็นมันสุกนะหวานได้ยายเอ้ย
จ้า
แม่น
ค่อยนะสองหน่วยก็อิ่มแล้ว
แม่นกินกับข้าว
ครับ
ผู้เฒ่าเนาะกินเบื่อก็มีแซ่บกินมะไม้กับข้าวแล้วมันอร่อย
เออเนี่ยนั่นแหละลูกเอ
อืม้
ย
ถ้ามีว่าได้ซ้ำชุมคอยก็ยังอันนั้นได้ใหญ่
ฮะ
กินข้าวแล้วนี่ต้องกินมะขามมองตำ ตบท้ายได้ มองมะขามหวาน
น้อยมันได้หลายหน่วย
แอปเปิ้ลน้อยมาจากบาท
10 บาท
จะคือกิโลเด็กงุนกะ
<laughs> โอ้ อืม
นี่ก็เที่ยวฉันเที่ยวกับทางไทยแล้ว อ้าว หมดถึง
<laughs>
กองท่าเอาในเซ็ต สักบาทมันน่ะ
50 บาทไหม
น่าเอาหลายเลยนะ
นี่เอาหลายแล้วเอาน้อยเลยได้
เจ้าก็เอาเครื่องโล่ละยาย
ฮะ
เอาเครื่องโล่ละเห็นมีเอาหลายกะ
แล้ว50 บาท
โลละ50เอาเครื่องโล่25แต่มันก็ได้น้อยก็หัน
เอาจะอีกเอาแม่
อันนี้โลละ60นะคะ
ขายน้ำผึ้ง60 บาท ส้มน้อยก็มีส้มน้อยถุงละ40 บาท
บ้านแต่ละนาน
เอาไปได้อยู่บ่
ได้
มาปันเดียวมาปันเดียว นี่ว้าวที่เถนอมากันนี้
<laughs> ได้แล้วนะสิ่งที่
รู้มาก่อนนะน้
ยายอยากซื้อวันนี้คือ
องได้เนาะน้องเจ้าได้เนาะน้องเอ้ยเอ้ยบอก
โห เอ้ยมา
เอ้ยผมว่าก่อน
โอ้
อันจักกันน้องอันผู้นั้นเถอะ
เอ้ยบอกเอ้ยหรือน้องผู้นั้นเอ้ย
มัน
นี่น่ะน้องอันแม่บักเคนน่ะ อันเอ้ยน่ะ
เออเพิ่นว่าเอามาก ลำไยกับมากองุ่น
อ๋อเห็นหลังของความเชื่อคือเล่าเลยเอ้ยบ่ โอ้ได้แล้ว ไปซื้อบุหรี่ต่ออีกบัดนี้ ยายไปซื้ออะไรต่อ
ไม่รู้
โอ้ไม่รู้เฮ้ย
ว่างนหมดแล้ว
หวานดี
เฮ้ย
ผมเคยแพ้เอามากับเห็น
เอาเมื่อได้ยี่บ่ยาย
บ่ได้
เมื่อได้วะ โอ้ เดี๋ยว
ก็คือบุกกระบอก
เดี๋ยวมาเธอนาอย่างกระเป๋าพระยายนะเฮ้ยเราซื้อผลไม้เนาะ
เฮ้อเอามา
โอ้นะคะเดี๋ยว แบ่งกระเป๋ามาให้ยายนะดู
ไปหนีมาว่า
กระเป๋ายาย เดี๋ยวรอบหน้าพุธหน้านะเดี๋ยวถ้าเจอแกอีกนะเดี๋ยวค่อยจะ ซื้อกระเป๋านะคะเล็กๆที่ หิ้วแบบนี้ มาให้ยายใส่ผลไม้เนาะแกจะซื้อนะคะ ผลไม้แล้วก็ใส่ในกระเป๋าแล้วก็สะพายกลับบ้าน จะเป็นตลาดเล็กๆนะคะ ในหมู่บ้านนะเนาะ เพิ่นก็มาวางขายกัน ทุกวันพุธนะคะ ก็จะมีกับข้าวมีเสื้อผ้ามีทุกอย่างนะคะ อ๋อพี่สาวอีกคนกลับไปแล้วว่าสั้น ดูผักนะคะ มีแต่แนวน่ากิน ผักบ้านเรา ไหน
นี่ไง
ชิเลอร์บุญบ้าน
เพื่อนบอกว่าเขาจะทำบุญบ้านวันที่แม่เจอยาย
อ้าวยายได้อะไร
ไม่ต้องซื้อนะคะ
โอ้เห็ดบดนะทุกคน ได้ผลไม้และซื้อกับข้าวต่อยาย
แม่เขาจะทำบุญบ้านเหรอ
มีรู้จักแล้วบุญบ้านชิเลอ
บ้านกกตูม
บุญบ้านอีหยัง
บอกว่าวันที่13 13หรือ
บุญบ้านเพนเหรอ
บ้านกกตูม
และบุญอะไรบุญประจำปีปกติเขาทำเดือน 4เดือน 5
ไม่รู้ก็เพื่อนบอกไม่รู้บุญอะไร
บอกก็ถามเพื่อนสิ โอ้มีเด้งดึงเหรอ สไลเดอร์
สไลเดอร์ไม่ต้องให้หนู้มานะ
โอ <laughs> อยากมาเล่นสไลเดอร์
ทำไมเขามาตั้งเร็วจังเลยอะ
โอเคได้ครบหรือยังได้แล้วกับข้าวลูก โอเคปะ โอ้วันนี้ขนมครกอ่ะพลอย เอาแล้วไหม นี่แม่บอกไว้ค่าก๋วยเตี๋ยวแมลง โอเคไปกัน
เห็นแล้วคิดถึงน้องเลย
<laughs> เออไป โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ